สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักคนโสดเนาะ ในช่วงเวลาวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ คนโสดเป็นยังไงกันบ้างมาดู คนวันจันทร์ ช่วงนี้ โอ้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูตัวตนของคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนนะคะคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงกันบ้าง ว้าว ผิดหวัง อกหัก โดนแทงข้างหลัง โดนหลอก ถูกหลอก ถูกโกง มีปัญหาอะไรในเรื่องของความรักมาหรือเปล่า อืม สามดาบเนาะ การงานการเงินก็ ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลัง ความรักก็ นั่นแหละ รักสามเศร้าเราสามคนเนาะ ว้าว คนเกิดวันจันทร์ ดูซิ ดูต่อเป็นยังไงกันอีก อืม ลักษณะตัวตนของเขา ครอบครัวของเขาก็อบอุ่นดีนะ แต่ว่าอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจหรือเปล่า คนที่มาหลอกในเรื่อง ในเรื่องของความรักเนี่ย อืม เอา อะไรกันเนี่ย Eight of Swords ตอนนี้กำลังเหมือน แปด แปดดาบมันจะเป็นเหมือน กำลังเจอกับอุปสรรคขวากหนามปัญหาที่มาลายล้อมตัวเองจนหาทางออกไม่เจออะ ช่วงนี้กำลังเจอปัญหาอะไรอย่างหนักเลยอะ อืม ดูซิเป็นยังไงกันน่ะ คนเกิดวันจันทร์ งานงานเหรอ งานรุมเร้า ปัญหารุมเร้า หาทางออกไม่เจอ แต่จริงๆมันน่าจะมี มีทางออกอยู่นะ เพียงแต่เขา แต่ในไพ่ใบนี้เขาทั้งโดนปิดตา ทั้งโดนมัด มัดมือ มัด มัดตัวอยู่เลยอ่ะ ปัญหามันรุมเร้ามาก ว้าว The Death เอาเข้าไป เออ แต่ว่ามันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะต้องจบแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาที่เราพบเจออยู่เนี่ย มันหนักหนามากมายแค่ไหน มันกำลังจะจบ มันต้องจบแล้วอะค่ะ The Death มันจะเป็นอะไรเหมือน สิ่งที่ต้องจบ เพื่อที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ ลักษณะของ The Death นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาทำให้เราเกิด ความอึดอัด ความ มันเป็นเหมือนรักที่ไม่ชัดเจน มันต้องจบแล้วนะคะ อืม จบปัญหาทุกสิ่งอย่างแล้วให้เวลากับตัวเอง สี่ดาบมันจะเป็นเหมือน เขาอยากให้เราพักอะ อยู่นิ่งๆกับตัวเอง หันมาดูแลตัวเอง นอนหลับก็ได้ การพักนี่อาจจะคือการนอนก็ได้ นอนเพื่อให้ เพื่อให้สมองมันได้ผ่อนคลาย ให้สมองมันได้แบบเหมือนจูนพลังงานใหม่ๆ แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เจอเจอกับสิ่งที่มันดีกว่า พอเราได้พักแล้ว เหมือนว่า อืม ได้ เขาเรียกว่าอะไร สมองมันได้พักเนาะ ร่างกายมันได้พักเนาะ ตื่นขึ้นมาแล้วมันจะ มันจะมีพลังอ่ะ เขาอยากให้เราจบปัญหา ก้าวออกมาจากปัญหา อยู่กับตัวเองแล้วพักบ้าง อืม รักตัวเองบ้าง เขาอยากให้เราหันมาดูแลตัวเอง หันมารักตัวเองอะค่ะ หันมาเอาใจใส่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพเนี่ย พอเราเจอสิ่งที่ไม่ดี เจอคนที่หักหลังหลอกลวง เจอรักที่ไม่ดีเนี่ย มันทำให้เรา นอกจากหาทางออกไม่เจอแล้ว มันทำให้เรามีปัญหาในเรื่องสุขภาพด้วยอะ The Death มันก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เขาอยากให้เราหันมารักตัวเองเนาะ มันไม่มีใครรักเราได้เท่ากับตัวเองหรอกนะคะ รักตัวเอง ดูแลตัวเองเยอะๆเนี่ย พักผ่อนบ้าง เนาะ ทีนี้มาดู ดูสิ เรื่องดี เรื่องไม่ดีเราว่ามันกำลังจะจบแล้วเนี่ย มันต้องจบแล้ว จบแล้วหันมารักตัวเอง แล้วดูซิ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหมนะ ความรักของคนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรักคนโสดวันจันทร์นะ อืม <laughs> โอ้ ว้าว Five of Wands ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องอุปสรรค เรื่องใดๆเนี่ยกำลังตบตีกันยุ่งเหยิงมากมายเลยอะ งานเยอะยุ่ง คนเยอะ เรื่องเยอะ มีอะไรที่ต้องให้คิดให้ฝ่าฟันให้ ให้สู้รบกันสิ <laughs> เนาะ อืม ดูต่อสิ ความรักเป็นยังไง เป็นยังไงกัน ความรักคนเกิดวันจันทร์ อืม ใครที่อูอูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ใครที่กำลังรอข่าว รองาน รอคนที่มาจากทางไกล รอการสื่อสารออนไลน์ จากต่างประเทศก็ได้ จากทางไกลก็ได้เนี่ย กำลังจะได้รับข่าวสารแล้วนะคะ ลักษณะสามไม้นี่เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ อืม มีหุ้นส่วนสามคนก็ได้ เป็นลักษณะของงานที่กำลังจะเติบโตก้าวหน้า มั่นคงขึ้นน่ะ เออ ลักษณะของความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ธุรกิจการค้าเนี่ยกำลังจะเจริญเติบโต อืม ใครที่กำลังรอ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อน เลื่อนตำแหน่ง อย่าง หรือธุรกิจการงานเนี่ยที่ ที่กำลังจะไปได้ดีอ่ะ อืม กำลังจะ อาจจะได้เจอคนโสดเนาะ ทิ้งความรักเก่าๆไป เนี่ยมันกำลังจะมีคนที่กำลังจะเข้ามาแล้ว อาจจะได้เจอคู่ครองคนรักจากการทำงาน จากการที่เราจะได้ออกเดินทาง หรือเขาอยากจะให้เราอะถอยออกมาจากปัญหาไพ่ใบนี้นะคะ เนี่ยปัญหาที่มันรุมเร้าเนี่ยของเราต่างๆเนี่ยเขาอยากจะให้เราถอยออกมาจากปัญหาตรงนั้นน่ะ อืม ลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งเนาะ ออกมาเราอาจจะเห็นปัญหากว้างขึ้น อาจจะเห็นมุมมองของปัญหาที่เราแก้ไม่เจอเนี่ย พอเราถอยออกมาแล้วเราอาจจะมองมันออกก็ได้ว่าเราควรจะแก้ไขกับมันยังไงนะคะ อืม เขาอยากให้เราถอยออกมาแล้วอยากให้เราหยุดพัก พักเพื่อรอ เพื่อรอดูว่าต่อไปเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ถอยออกมานะคะ ตอนนี้เนาะ ปัญหาที่เราเจอเจออยู่เนี่ย เมื่อเราแก้ไม่ได้แล้ว เราควรหยุด ถอยออกมาแล้วพัก พักซะบ้าง หยุดรอซะบ้าง บางทีมันไม่มีอะไรที่แบบมันได้ดั่งใจไปซะหมดทุกอย่าง เราต้องรอ เราต้องพัก เราต้องหยุด อืม หยุดที่จะไปเนี่ย มีปัญหาเถียงตบตีวุ่นวายเนี่ย เราต้องหยุดแล้ว เราต้องรอ เราต้องถอยออกมา ถอยออกมาเพื่อรอดู ว้าว นะ คนเกิดวันจันทร์ อืม ยังไงกัน โอ้ ถอยออกมาแล้วมันจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เนี่ย เขาให้เราจบจากปัญหาเดิมๆ ถอยออกมาจากสิ่งเก่าๆ หยุดรอพักสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่เนี่ย Two of Cups คุณจะได้เจอกับรักที่สมหวัง รักที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเองอย่างแน่นอน ซึ่งไม่ใช่เรื่องเดิมๆเนี่ย เรื่องเดิมๆมันต้องจบได้แล้วอะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนที่เข้ามาช่วย ช่วยเรา ให้เราหลุดพ้นจากปัญหาตรงเนี้ย ถ้าไม่ใช่คู่ครองคนรักนะ มันจะมีคนที่หยิบยื่น ยื่นมือเข้ามาช่วยเราแก้ไขปัญหา อืม ว้าว โอเค จบสวย นะ ถอยออกมาจากตรงนี้เลย เราว่านะ หยุดรอดู สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ใบสรุปของเราเนี่ยเป็น The Lover เลย เราเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีหน้าตาดี หน้าตาสวย รูปหล่อ มันกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆ เจอรักที่เป็นคู่แท้ของเราเนี่ย อนาคตข้างหน้า เขาอยากให้เรา เหมือนตรงนี้มันเป็นอุปสรรคปัญหา เพื่อมาให้เราได้เกิดการเรียนรู้ เกิดการพัฒนา มันเป็นประสบการณ์ของชีวิตเนาะ มันไม่มีใครที่ เกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบ ทุกคนมันต้องเจอกับปัญหา เราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ ตอนนี้ในเมื่อ ในเมื่อเราเจ็บมาเยอะ เจ็บมาหนัก แล้วเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย ยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งเถียงทะเลาะตบตีกัน วุ่นวาย มันไม่เกิดประโยชน์ เขาอยากให้เราถอยออกมาจากตรงนี้ หยุดรอพัก มันกำลังจะมีคนเข้ามาช่วย กำลังจะได้เจอกับคู่ครองคนรัก คนที่แท้จริง คนที่เป็นเนื้อคู่ คู่ทวินเฟลมของเราเนี่ย กำลังจะได้เจอ เขากำลังจะเข้ามาแล้ว อืม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ว้าว เราดีใจด้วยที่มันจบดีอ่ะ โอ้ย ดีใจด้วยที่จบสวย <laughs> ลุ้นอยู่ตั้งนาน ดูสิ เนี่ยเรากำลังจะได้เจอกับคนดีมีน้ำใจ มันจะคือมิตรภาพ ความร่วมมือ การจะได้เจอกับเนื้อคู่ คนที่เข้าใจเรา คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา นะคะ เนี่ย เป็น The Lover ด้วย ดูสิ ความรักเข้ามาคู่ขนาดนี้ อืม มีข่าวดีอ่ะ จะมี จะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก เพียงแต่ให้เรา กลับมารักตัวเอง กลับมามองตัวเอง แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะ โอเคนะ ความรักคนเกิดวันจันทร์คนโสดนะ เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ยังเข้ามารับชมรับฟังการอ่านไพ่ของเรา เราขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสช่องเราได้มีการเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ